เพราะฉะนั้นอย่างที่หนึ่งที่เราต้องทำก็คือ physical steering การทำ physical steering ก็คือการบิดมุมลำโพงทางกายภาพนี่แหละครับ ต้องสร้างการครอบคลุมพื้นที่ให้ได้มากที่สุดอย่างที่เห็นในรูปเห็นไหมครับ J curve และ spiral curve เห็นไหมครับ การตอบลักษณะการกระจายคลื่นของความถี่ต่างๆ ก็ไม่เหมือนกัน อย่างที่ 2 ที่ควรจะทำก็คือ amplitude steering ก็คือการเฉลี่ย gain วิธีการก็คือต้องแบ่งอัตราส่วนพื้นที่สำคัญนะครับจำเรื่องที่ผมคุยเรื่องforward aspect ratio ได้ไหมครับ มันคือการแบ่งอัตราส่วนพื้นที่เห็นไหมครับ ใกล้กลางไกลที่คำนวณ physical steering แบ่งใกล้กลางไกล แล้วเฉลี่ย gain ก็คือการเพิ่มลด gain ที่ power amp หรือ loudspeaker management เฉลี่ยแต่ละพื้นที่ให้ได้ อย่างที่ 3 คือ phase steering แล้วสิ่งที่เป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราใช้ตู้ลำโพงจำนวนน้อยเนี่ยแขวน4ใบอย่างเงี้ยแขวน6ใบอย่างเงี้ยมันน้อยพอมันน้อยปัญหาคือความถี่ต่ำมันไม่กระจายตัวไปเป็นแนวเส้น พอมันไม่กระจายตัวเวลาเราบิดมุมลำโพงเนี่ยมันไม่ไปตาม พอมันไม่ไปตามมันก็ดังอยู่แถวนั้น สังเกตไหมว่าเดินมาใต้ตู้ลำโพง mid low ไม่ได้ยินเลย เดินไปไกล mid low ไม่ได้ยินเลย แต่เดินมาตรงกลางเอ้า mid low หนาซะงั้น นั่นคือลักษณะการกระจายตัวของความถี่ต่ำหรือกลางต่ำที่มันเข้าสู่ทฤษฎี line source ไม่ได้ เพราะเราใช้ตู้ลำโพงจำนวนน้อย วิธีแก้อีกอย่างหนึงก็คือการทำ phase steering ก็คือการบิดมุมลำโพง โดยไม่ได้บิดทางกายภาพนะ เป็นการบิดเชิงเฟสเพื่อให้ความถี่ต่ำนั้นกระจายตัวมากขึ้น